จิปะ Sur la terre chérie เนาะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้อง อันนี้พ่อบ้านลองเนาะ ลองซื้อกระเบื้อง ซื้อหัวเจาะกระเบื้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ฮู้จักเนาะว่ามันเป็นแนวใด เพราะว่าเฮาสิเจาะกระเบื้องห้องน้ำติดตั้งตู้ยาติดตั้งไอ้ที่แขวนและราวผ้าเนาะพ่อใหญ่ก็เลยมาลอง มาลองเจาะว่ากระเบื้องมันแตกบ่ นี่ สร้างเองพี่น้องเฮ็ดเองสร้างเอง อ้าวเดี๋ยวให้เบิ่งเมื่อวานนี่เฮ็ดหยังเนาะอ่ะ เมื่อเช้านี้เมื่อเช้าเราก็เคลียร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาโอ่งมาแล้วก็มาล้างกะละหมอกกะละมังอะไรตะกงตะกร้าเรียบร้อยเนาะจัดเข้าที่แล้วพี่น้อง อันนี้เป็นบ้านสวน นี่จัดให้มันเรียบร้อยให้มันสะอาดเนาะ นี่เราก็เอาโต๊ะยาวขยับมาแล้วก็วางช้อนวางอะไรได้ เราจะกินข้าวข้างล่างเราก็กินได้เนาะจ๊ะเนาะพี่น้องได้เบิดแล้วบาทนี่ อ่ะมามุมนี้ก็จะเป็นถังขยะพลาสติก เขาสิแยกด้วยพี่น้องถังขยะพลาสติกกับ ถังขยะไอ เศษอาหารเศษอาหารนี่เขาสิอีกคู่นึงพี่น้องเสียไปเทใส่อัน บอนอัน มัก ปุ๋ยมักหญ้านะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นซิงค์ที่เพิ่นติดตั้งไม่เนาะนี่แหละที่ไปซื้อมาจากโฮมโปรนะพี่น้อง สี่พัน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนาะติดตั้งเองนี่เรียบร้อยเนาะจากของแม็ก นี่เรียบร้อย อือหือ เจาะเองยังเองเบิดจ้ะนี่แหละ กระทงกระทะล้างเรียบร้อยทุกอย่างเนาะ นี่แหละพี่น้องก็ได้ บ่อล่างถ้วยก็คืออันใดสะอาดสะอ้านแบบ แบบนี้แบบ บริดำบริหยังกระทะนี่สะอาดในพวกจงพวกจานที่สินั่งกินข้าวตอนเช้าเนาะหรือว่าตอนเที่ยงนี่อยู่กินข้าวอยู่ตารางนี่ก็สิไว้นี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกล่อง ล้างถ้วยล้างชาม อันนี้ก็มาจากโฮมโปรเนาะแต่ก็ยังบ่ได้แกะหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ได้ใส่หยังปานใดเนาะนี่ละก็จัดไว้หอยเฮยหยังเรียบร้อยสุอย่างเพราะว่าเฮาเป็นบ้านสวนเฮา เฮาอยู่อยู่แล้วพี่น้องบ่จำเป็นต้องเก็บหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ ซ่องนั่นก็ไว้จอดรถนี่ล่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าแก้ไปเรื่อยๆเนาะ เราจะแก้ไขไปเรื่อยๆ นี่อันใดที่มันเป็นดำเป็นหยังนั่นเป็นเฮาใส่เตาถ่านน่ะสินะเฮาก็สิไว้นี่สิล่างอยู่นี่พี่น้องแล้วก็มาขวำไว้อยู่นี่เนาะเฮาก็เอาเก้าอี้ยาวมาไว้ นี่ไว้ขวำ หันความนี้เดี๋ยวอีพ่อก็ได้ทำงานได้โต๊ะทำงานอีกอันนึงเห็นบ่ <laughs> คุ้มสู้ย่างจ้ะคุ้มสู้ย่าง บรรยากาศวันนี้ ลมวอยวอยลมโชยโชยพี่น้อง อืมคือฝนสิตกเนาะ อันนี้พ่อบ้านจะทำที่ยึดประตู นี่แหละ ยามเช้าเช้าจ้า ทำปุ๋ยหมักเนาะ นี่อันนี้เป็นตรงที่เรา จุดขยงขยะพี่น้องใบไม้น่ะล่ะบ่แม่นพลาสติกเด้ ใบไม้ล่ะพี่น้องนี่เลื่อนไปเรื่อยๆอีพอวะ พอได้ เผาหญ้าไปพร้อมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น ทำปุ๋ยหมัก หมักใบไม้ไว้ใส่ล่ะพี่น้องเนี่ยมันก็ยุบไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่ก็เอาอัน กิ่งไม้ง่าไม้ อันนักๆอะทับลงไปเนาะแล้วก็หดพี่น้องเดี๋ยวสิหดตอนเช้าสู้มือเนาะจ้ะ
Bassin, c'était.
เว้ย ดังบาสิง นี่วันนี้เราได้จอกหูหนู มาเนาะพี่น้องเนาะ รอรุ่นว่ามันสิติดบ่หรือมันสิตาย นี่ พ่อบ้านกำลังเทลงเนาะ นี่เทเจ้า รอรุ่นน้ำข่อยเด้อมันสิติดหรือมันสิตาย นี่ เขาเรียกว่ายังจอกหูหนูพี่น้องเอามาปล่อยเนาะ ถ้ามันติดเดี๋ยวโอ้ย ขอกระสิได้ใส่ต้นไม้เทเจ้า นี่ ไหนอีกที่หนึ่ง <laughs> ที่พ่อเทลงนี่ อืม วันนี้วันที่ สิบสี่เนาะสิบสี่หรือสิบห้ากรกฎาคม มกราคม นี่แหละคอยปล่อยจอกอะถาเบิงว่าเดือดดึงมันสิได้หลายคือเขาบ่ มันสิแพร่บ่พี่น้อง